เนาะเราเกิดมานี่ก็ เออจริงๆแล้วนะฮะ คนเรานะ เลือกเกิดไม่ได้นะ จริงไหมฮะ เราเป็นคนที่เลือกเกิดไม่ได้ ตั้งแต่อยู่ในเออไปอยู่ในท้องใครไม่รู้เนาะจริงไหมเออไปอยู่ในท้องคุณพ่อคุณแม่ ซึ่งเราก็ไม่รู้จัก เราไม่รู้จักเลยนะเออเราไปอยู่ในท้องของ คุณพ่อคุณแม่เราไม่รู้จักแม่ท่านไหนท่านไหนที่จะเป็นเป็นคุณแม่เราเป็นพ่อเราเราไม่รู้จักเลยเขาเรียกเลือกเกิดไม่ได้ คนเรานะเลือกเกิดไม่ได้แต่เราเลือกที่จะเป็นได้ เราเลือกที่จะสำเร็จได้ เช่นเดียวกันเนาะนี่แหละ จริงเราอยู่ในท้องนี่ เราจะมีอะไรที่เหมือนกันหมดเลยความสามารถ อะไรทุกอย่างเท่าเทียมกันหมดเลย เออจริงไหมครับทุกท่าน เราเลือกเกิดไม่ได้แต่เลือกทำได้เนี่ยพี่พี่วานสุดยอดจริงนะจริงนะฮะพอว่าเลือกทำได้ปุ๊บ เราก็เลือกที่จะเป็นได้ด้วย เลือกที่จะสำเร็จได้ด้วยจริงไม่จริงเนาะเหมือนเรามาอยู่ใน TikTok เนี่ย บางท่านก็ ยังไม่มา <laughs> ยังไม่อยากจะเลือกมาสร้างตัวตนยังไม่อยากจะเลือกมาอยู่ในสังคมโซเชียล มีเดียแต่อย่างเงี้ย แต่ถ้าทุกท่านที่โชคดีนะเออทุกท่านมา ทุกท่านเลือกที่จะมาใช้บริการ TikTok <laughs> จริงไหมจริงจริงนะพอเราแต่เลือกที่จะเป็นได้ เคยไหมพอเกิดมาปั๊บ เออพอเกิดมาปั๊บนะ เราจะเปิดมาเพื่ออะไร เออเราต้องมี self talk นะตื่นเช้ามานี่เอ๊ะเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่ออะไร <laughs> มีไหมฮะตื่นเช้ามาถามว่าเอ๊ะเกิดมาเพื่ออะไร ตึกเดินนอนนอนตื่นเช้ามาเขาบอกให้ตื่นตื่นเช้ามาให้ทำสงบเนาะ ทำจิตสงบห้านาที แล้วก็นึกเออเกิดมาเพื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> เอ้ยเกิดมาเพื่ออะไรไป สิ่งนั้นส่งผลอ๋อ นะท่านดรพี่วันก็สิ่งนั้นส่งผลใช่ส่งผลการกระทำเนาะนะพี่วันกระทำสิ่งไหนได้สิ่งนั้น เออนะเคยคิดไหมฮะ เราเกิดมาเพื่ออะไร เออเกิดมาเพื่ออะไรเนี่ย อ้าวคุณทำไม ทางพระ <laughs> ผมก็มีท่านพุทธทาสเนาะ ผมก็เคารพนับถือท่านท่านก็ถือเป็นอาจารย์ผม เพราะผมก็มีผมจะมีเขาอะไร เรานะอยู่อยู่เอ่อเราเราเรียนศึกษาธรรมะ เออเราต้องมีอาจารย์สักองค์หนึ่งอ่ะ เกิดมาต้องมีอาจารย์สักองค์หนึ่งนะอาจารย์เกี่ยวด้านด้านทางทางธรรมนะเพราะว่าธรรมนี่จะเป็นตัว หนุนตัวตัวเจรเจรไนเราเนาะขัดเกลาเราอ่ะบางทีเราก็ไปกิเลสไปค่อนข้างจะเยอะไปนะเขาจะขัดเกลาให้มันมันมันดีขึ้นนะ ผมก็นับถือท่านนะท่านพุทธทาสนะท่านก็ ก็บอกว่า เกิดมาเพื่ออะไร ท่านก็เขียนว่า ทำหน้าที่ หน้าที่หน้าที่เกิดมาเพื่อทำหน้าที่ เออเนาะแปลกนะเกิดมาเพื่อทำหน้าที่ ทำหน้าที่ของความเป็นมนุษย์ ผมอ่านหนังสือท่านหนึ่งหนังสือเกี่ยวกับคู่มือมนุษย์อ่ะ ผมมาเก็ตตอนที่ ตอนปีสามหนึ่ง ตอนนั้นผมก็อายุประมาณสัก ยี่สิบ ยี่สิบสี่ปีอ่ะ เออยี่สิบสี่ปีผมเริ่มอ่านหนังสือเกี่ยวกับธรรมะหนังสือเล่มนั้นชื่อว่าคู่มือมนุษย์เออนะ เรา ตอนนั้นอายุยี่สิบสี่นะเออก็เริ่มศึกษา เกิดมาเพื่ออะไรอ่ะเกิดมาเพื่ออะไรพระผมก็นับถือท่านนะท่านก็ว่าเรามาทำหน้าที่เกิดมาทำหน้าที่ ทำหน้าที่อะไรเหรอผมก็ถามว่าแล้วทำหน้าที่อะไรล่ะก็อ่านหนังสือในในนั่น ทำหน้าที่อะไร มาสร้างเป็นทำเป็นประโยชน์ต่อตัวเราด้วยทำอะไรก็ได้ที่เป็นประโยชน์ตัวเรา และเป็นประโยชน์กับผู้อื่นสองหน้าที่นั่นเอง ทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์ต่อตัวเรา หนึ่งนะ สองทำหน้าที่ที่เป็นประโยชน์กับผู้อื่นสองหน้าที่เองนะนี่แหละไม่มีอะไรเลยโหผมตายเอง เกิดมาเพื่อสองสิ่งนี้เอง จริงไหมจริงครับที่เข้ามาอยู่ในนี้นะเนาะ มีสองหน้าที่เอง เราเกิดมาอันนี้คือทางธรรมนะทางธรรมนะ คือเราบางทีเราก็ เราก็เอ่องงงวยตัวเองนะเกิดมาเพื่ออะไรทุกวันนี้ เดี๋ยวว่าเกิดมาเพื่ออะไรอ่ะเออได้หรือยังผมให้ยังขอบคุณมากเลยนี่ เกิดมาเพื่อทำหน้าที่สองอย่างนั่นเอง อันนี้ทางพระนะ ทำประโยชน์ให้ตัวเองหนึ่ง สองทำประโยชน์ให้ผู้อื่น ถ้าทำครบสองข้อนี้ เราเกิดมาเป็นมนุษย์ที่ สมบูรณ์แบบอันนี้คือพระนะเออเพราะผมอ่านหนังสือเกี่ยวกับคู่มือมนุษย์เนี่ย จริงเราอ่านหนังสือไอ้เกี่ยวกับเรื่องการจะเป็นในการดำเนินชีวิตเราอะ มันต้องมีคู่มือนะแม้แต่เครื่องจักรหรือซื้อกาต้มน้ำมาซื้อหม้อหุงข้าวมาซื้ออะไรอ่ะซื้ออ่ารถจักรยานยนต์หรือซื้อรถยนต์นะ สิ่งแรกคือต้องมีเมนูต้องมีคู่มือ จริงไม่จริง เออเหมือนแม้แต่ซื้ออ่าไม่ต้องเลยเลยซื้อยาซื้อยาจะมากินขวดหนึ่งมันต้องมีฉลากมีคู่มือการใช้อ่าอะไรข้อบ่งชี้อ่าการกินกินยังไงอ่ะมันจะมีบอกวิธีการใช้งานจริงไม่จริง มันต้องมีคู่มือคู่มือการใช้งานน่ะเออจริงไม่จริง รถยนต์คันหนึ่งนะเป็นปึ้งเนี่ย เออใช้งานเสร็จแล้วต้องมีอะไรต้องมีช่วงจังหวะเออต้องดูแลรักษา maintenance น่ะ นี่ขนาด หม้อหุงข้าว กาต้มน้ำ รถยนต์รถจักรยานยนต์ แม้แต่บ้านที่ปลูกสร้างเสร็จใหม่อย่างโครงการต่างๆเขาก็มีคู่มือให้การใช้งานจริงไม่จริงท่าน เราเกิดมาบนโลกเนี่ยเป็นมนุษย์อ่ะ เออเคยเคยสงสัยไหม มันมีคู่มือมนุษย์ไหมเนี่ยผมเก็ตตรงนี้แหละแล้วผมก็ไปอ่านหนังสือของท่านผู้ท่าน ก็ท่านแล้วก็เขียนไว้เล่มหนึ่งดีมากเลยนะท่านที่สนใจไปหาซื้ออ่านเนาะอันนี้ไม่ได้โฆษณาเป็นการผมอ่านตั้งแต่ตอนอายุยี่สิบสี่ตั้งแต่ปีสามหนึ่งที่ดูดิผมก็ศึกษาท่านเรื่อยๆก็แล้วก็ตกตกแปลกใจทำไมมนุษย์เราถึง เออลืมอะ ลืมเข้าคู่มือมนุษย์ มนุษย์ต้องมีคู่มือ แล้วก็มีอย่างสองหน้าที่ที่ผมบอกเนี่ยแล้วผมก็ได้มาสองเรื่องเนี่ย เอาหัวใจหลังๆเกิดมาก็มีสองหน้าที่นั่นเองถ้าทำสองหน้าที่นี้ครบท่านบอกว่าเราเกิดมาเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบ ประกอบหน้าที่เพื่อตัวเอง เอาตัวเองก่อนนะอย่าเพิ่งตัวอื่น <laughs> เอาตัวเองให้มันสมบูรณ์ คือ คือไม่เป็นที่อะไรรับผิดชอบตัวเองให้ได้อะ เป็นคนที่รับผิดชอบตัวเองทุกอย่างได้ อันที่สองคือเป็นประโยชน์ให้ผู้อื่น ได้หมดเลย เป็นประโยชน์ใครครอบครัวเราพ่อแม่พี่น้องแฟนสามีภรรยาลูกหรือว่าประโยชน์ให้กับบ้านเมืองสำคัญ เขาว่าเป็นประโยชน์นะไม่ได้เป็นโทษนะนี่สำคัญนั่นเอง เราก็เกิดเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์แบบจากการที่เราไป ตั้งแต่เราจุตินะอยู่ในท้องอ่ะ เออเราชนะเลิศแล้วมาเป็นอย่างนี้แต่สิ่งหนึ่งคือ เราไม่สามารถที่จะเลือกเกิดได้นี่แหละสำคัญ เมื่อเลือกเกิดไม่ได้พอเกิดมาปุ๊บแต่เลือกที่จะเป็นได้เลือกที่จะสำเร็จได้เลือกที่จะทำอะไรอะไรก็ได้หมดเลย มันอยู่ที่นี่ฮะเราเลือก เราอยู่ในสภาวะแวดล้อมที่ไหนก็ได้แต่ เป็นเรื่องในสิ่งแวดล้อมจะเป็นตัวเป็นเบ้าหลอมให้เราให้เราทำอะไร เราอยากอยู่คนสำเร็จเราก็จะอยู่กับคนสำเร็จเราจะไปอยู่กับคนล้มเหลวเราก็จะอยู่กับคนล้มเหลวจริงๆเราจะไปอยู่กลุ่ม เอ่อเรียนรู้สิ่งไหน ตัวเราก็จะเป็นสิ่งนั้นเลย จริงไม่จริง ผมโตมารู้ป่ะคุณพ่อคุณแม่ผมเป็นผู้รับเหมา <laughs> เป็นผู้เหมาก่อสร้างสร้างบ้านนี่แหละแล้วเป็นไงผมก็คลุกคลีกับคุณพ่อมาตลอดเลย นี่คือการรับเหมาก่อสร้างแล้วเป็นไง ผมก็ต้องไปเรียนวิศวะจบมาก็มารับเหมาก่อสร้างมันอย่างนี้ให้เรียกสิ่งแวดล้อมมันเป็นเบ้าหลอมเราเป็น atmosphere เราเป็นบรรยากาศทำให้เราเป็นอย่างเงี้ยแม้แต่ทัศนคติกัน ทัศนคติคือความคิดความรู้สึกมันนำพาเราเป็นอย่างนี้ จำไหมจริงแท้แล้ว มันไม่ใช่นะ เราเกิดมาปุ๊บเรายังไม่เป็นอะไรเลยนะ แต่สิ่งที่ทำให้เราเป็น เพราะสิ่งแวดล้อม ทัศนคติบรรยากาศทุกอย่าง ความคิดอารมณ์ จิตใจสามอย่าง ความคิดอารมณ์จิตใจสามอย่างเป็นสิ่งที่เรามองไม่เห็นมันสร้างตัวตนของเราเกิดขึ้นมาอย่างนี้ ทำให้เราเป็นสิ่งนี้ บางทีเรามาติดกับดัก ว่า เออมันใช่แล้วอ่ะ มันใช่แล้วตัวเราอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ มันเกิดจากความคิด จิตใจอารมณ์ที่เราไปเกี่ยวข้องอยู่ในแวดล้อมสิ่งสิ่งนั้น ทำให้เราเป็นสิ่งสิ่งนั้น จริงมันไม่ใช่นะ มันอาจจะไม่ใช่ตัวตนเรา เราเกิดมาเพราะว่า เราอยู่ในสิ่งแวดล้อมนั้นเพราะอะไรฮะจำได้ไหม เออ ต้นแบบ เออ นั่นแหละต้นแบบทำให้เราเป็นอย่างนี้ ต้นแบบคือใครอ่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์เพื่อนฝูงทำให้เราเป็นอย่างนี้ พลังความคิดเราเนี่ย มันเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น มันแปลเปลี่ยนเป็นพลัง